วันที่สองนะคะ วันที่สองที่ครูพี่หนิงจะมาลงนะคะ Acne เซรั่มเลือดมังกรนะคะ จากวันแรกที่ ที่ใช้ไปนะคะ ตอนนี้คือรู้เลยว่าโหหน้าแบบชุ่มฉ่ำมากนะคะ ชุ่มฉ่ำมากและผิวก็ใสมาก อันนี้คือวันที่สองนะคะ เนี่ยครูพี่หนิงจะมีฝ้าตรงนี้นะคะ ก็จะเน้นช่วงเป็นฝ้านี่เยอะนิดนึงนะคะ เนี่ยทางนี้นะคะ อ่า นี่คือวันที่สองนะคะ แถวบริเวณตรงนี้ที่มีฝ้า อ่อนๆนะคะ ขึ้นมา เราจะยับยั้ง <laughs> หยุดการทำงานของเม็ดสีเมลานีน ผิวใสขึ้นนะคะ ผิวใสขึ้น รูขุมขนกระชับนะคะ Acne เซรั่มเลือดมังกรนะคะ แก้ปัญหาตรงจุด และ โดน anti melasma นะคะ เซรั่มที่จะมาแก้ปัญหาฝ้ากระนะคะ ฝ้ากระ อ่า นี่วันที่สองนะคะ วันที่สอง แล้วก็แถวนี้นะคะ อ่า แถวนี้ วันที่สอง หยุดยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานีน ช่วยให้รูขุมขนนะคะ รูขุมขนละเอียด ทำให้ผิวหน้า ผิวหน้าใสขึ้น อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นฝ้า คุณผู้หญิงจะเน้นตรงนี้นะคะ ช่วงตรงนี้จะมีฝ้าขึ้น นะ เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้เห็นกันว่า สุดยอดนวัตกรรมที่ผลิตออกมาเพื่อช่วยแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาคนที่มีปัญหาฝ้ากระสิว อ่า จุดด่างดำ แผล รอยดำ รอยแดง อืม นี่เลยค่ะ